มาแล้วครับหมวยปั้มสุดมันถ้าวันนี้จาก N X T นะโอ้ยหมาแล้ว<า>ฮะใครฮะออกมาก<อ>่อนอนอะฮะกรรมการพิเศษฮนะาษนะจากครั้งที่แล้วนะเจอบุเดสครับเจอกับอิจากกราคุณออฟเป็นบุทเดสนะ ที่รวบกดชนะไปฮะแต่ครั้งนี้ครับมีกรรมการพิเศษนะเอาแล้วครับมาแล้วครับ,รบจะของแชมป์ฮะ NXT แชมเปี้ยนฮะ หมาแล้วครจา่าดาคุนอฟนนทีนี้แล้วได้เสียหน้านะไปท้าเขาไว้นะท้าคนดูขึ้นมานะแต่เป็นบุตรเดชฮะดันพลิกกลับมารวบกดแลชนะไปได้ครับครั้งนี้เขาไม่ยอมครับไปถึงแชมป์จะบำแพ้ไอ้ใครก็ไม่รู้ไม่มีชื่อเสียงมากจากไหนฮะ ที The NXT Champion, ่นี่ด่าด่าคุณอา o s t นอยังไม่ค่ยได้แพ้ใครด้วยนะวันนี้ครัทำให้กุนทอฮะตบพื้นยอมแพ้ได้นะ แต่กลับมาแพ้ไอเด็กไหนก็ไม่รู้ฮะ รอครับรออยู่ฮะโอ้มาแล้วโอ้โหครั้งนี้ครับมีเพลงเปิดตัวด้วยฮะมาแล้วโอ้โหดูใจออกเลยครับโอ้โหสองนิ้วฮะทูสองนิ้วว่าส,สู้ตายแน่ๆฮนะ โ้โหบูทเดียรโอ้โห, <c oughs> โโหคนเชียร์กันครับข้างเลยโอโ้ยังใส่รองเท้าแตะอยู่เลยฮะ

ใส่ตบใส่เข่าโอ้ยใส่ทีเนี้ยตามด้วยซ้อเข้ามาโอ้ขอเสียงอะไรนี่ฮะโอ้โหจัดการมาเรื่มาปิดมาปิดมาเป็นโอ้ยกระตกเปนแบ็คเบเกอร์โอ้เียงมะ ลบครับได้ครับหลบครั้งที่2เวียงมาจับโยกโอ้โหอุยเป็นเกสบ,บัตเตอร์ฮะอุยโดนเตะฮะตอบไปฮะออกจากตบแล้วโดนตบพื้นเหมือนกันฮะตบอาร์ตอบลอยตอบออกบล็อกได้ตอบ,ตอบ,อบไปฮะ แบ็คแฮมตบเอาจะบล็อกได้เหมือนกันโดต่อยอ่ะต่อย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 โอ้โห้ตุกเลยโอ้ยเตะได้ฮะโอ้หอยตบหอยกัะบอสโคตรไลน์ด้านหลังฮะกดเลยอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยไว้ใจกรรมาการนะไม่ใช่กรรมาการมืออาชีพนะขา,าว่าครับโอ้ยไปฮะอไปฮะเข่าลอยนะโอ้ยอย่างเงี้ยลุกหรือเปล่าฮะให้ลุกขึ้นมา โทนรอบบล็อกก็เอ้ากรรมการทิดอะไรครับเนี่ยโอ้โหเวียงลงไอปอ่ะเอ้ากรรมการไอ้นี่ไม่ธรรมดา <c oughs> นะก็ <c oughs> ะเอาโกงทุกหีอทางนะยจะับออม,มาต่อยฮะโอ้ย,อยแตกเลยโอ้ยชนกับกระจก,กนะ การคนดูไว้ฮะโอ้โหแตกนะฮะผิดคิวหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแนละ้โอ้ยชนกแบบับเสาเหล็กีฮะเอา้ามันรับเร็วเกินไปหรือเปล่าเอ้าเฮ้ยมันรับเร็วเกินไปหรือเปล่ายังไงเอา้าชนะเลยครับอาจารย์และคุณน็อเอ้าไอ้นี่มันโอ้โหไอ้กรรมการไอ้ไอ้หน้าส้นตีนนะโอ้โห ดิจ่าดังนอปเหมือนไม่อยากแพ้ฮะเลยทำการโกงนะใ,ให้กรรมการเนี่ยนับเร็วๆนะฮะโอ้โหต้องมีภาค3ในการเจอกันแน่นอนครับติดตาม EP ต่อไปฮะ